หรือเอาอะไรไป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 เฉาะหัวพ่อ
ฮัลโหล
ไอ้ตาเอาเอาฟันหรือเอาอะไรอ่ะเอาเอาอย่างนี้เหรอ
ตัวเปิดลำโพงลำเพงว่ะ
เปิดเลยมันบ่ได้
ทำอย่างนี้เหรอ ทำยังไงอ่ะ
ได้ยินอยู่บ่
เหรอ
ฮัลโหล
กระโดดท่าไหนใส่ไอ้ป้าป๋าน่ะ
ยายแหวน
เออกระโดดท่าไหนล่ะ
คือบ่ได้ยิน
เอาจุอย่างนี้เลยบ่
ฮัลโหลฮัลโหล
แล้วก็เอาแค่วเฉาะหัวพ่อเลยบ่
ป้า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 ทำยังไงอ่ะโดนโดนแล้วป้าป้าทำยังไง
ป้าป้าก็ห้อง
มีอาการยังไง
ลูกก็ตื่นพ่อลูก
อืม
เอาเจ็บกูจะลงถีบมันแน่นอนเถียง
ฮะป้าป้าร้องเหรอ
อืม
เออ
ร้องยังไงอ่ะ
ซอ ซอ
ร้องต้าร้อง
ซอน้องเอตตาเมื่อคืนนี่เฮ็ดพ่อหัวแตก
กลัวดิกลัว
อืม
หัวแตกไหมล่ะป้าป้าเนี่ยมีเลือดออกไหมป้าป้ามีเลือดออกไหม
ไหนเลือดออกไหนป๊าป๊าไหนเลือดออกตรงไหน
เลือดออกตรงไหนอ่ะป้าป้า
โอ้แอตตาก็หัวแตกเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ไหม โอ้ได้ติดพลาสเตอร์เลย โอ้
ความดื้อครับ
จะทำจะทำอีกไหมนี่
ไม่ทำ
จะทำป้าป๋าอีกไหมนี่
ไม่ทำครับ
ไม่เดือ
จานต้า
เออ
จานต้า จะทำป้าป๋าอีกไหม
โอ้ยเพิ่นเอาสี่ร้อยห้าสิบ
บ่ปากละบัดนั่งเบิง
นี่จะปูข่าวค่ะ
การ์ตูนอย่างเดียวบัดนี้
ตะปูหาตัวสี่ร้อย
อ่า bye bye ให้หน่อย bye bye คลิป
สกูกับสกูเฮาเลย
ตาสีให้หน่อย bye bye หน่อย bye bye ท่านผู้ชมหน่อยเออ
แพงแต่คือบ่ถาม
ลาไปก่อนครับ
เออเอาค่าพิซซ่าเข้าปลาไปไม่เห็นอะไร
พูดพูด bye bye ลาไปก่อนนะครับ
ป้าระวังกับป้า
ลาก่อนครับ
เบอร์ไม่เบอร์เจ้าบ่ทางไกลพ่อโทษ.